เล่าถึงความฝันใหม่นี่ปู่
ฮะ
ยังไงนะความฝัน
ความฝันที่ฝันเมื่อคืนนะ
อืม
ก็ฝันว่าพระนี่เสียชีวิต
อืม
ก็ได้ไปร่วมบุญ จะเอาไปเผา
อืม
จะเอาไปเผาขึ้นเมรุแล้วก็อยู่จนเผาเสร็จ
ครับ
เนาะ แต่พระนี่ชื่อพระหนึ่ง
ชื่อพระหนึ่ง อืม ก็เลย อะไรนะว่า เสียชีวิตก็ตีเป็นศูนย์
เสียชีวิตก็ตีเป็น0
อืม
แล้วก็พระก็ตี เป็น8กับ3
ตีเป็น8กับ3
แค่นั้นแหละ 803
อ๋อ อืม
ไงเลยชื่อพระหนึ่งก็คือ14
พระหนึ่งก็มีขาสองที่ว่ารวมกันเหรอ แล้วอาขา
ก็เขาทำตอนที่โลงมันออกมามันอยู่ขากับมืออยู่อย่างนี้
อ่า อ่า ลงเอาลงออกมาเปิดลงดู
ไม่ใช่คือตอนที่แห่ศพไปน่ะ
อ่า
โลงมันแตกออกข้างนึง
ลงแตก
โลงแตกออกข้างนึงแต่มือเขาเนี่ยอยู่อย่างนี้จับขาจับแขนมือจับขาอยู่อย่างนี้
จับแขนอยู่
ก่อนจะขึ้นเอาไปเผาน่ะก็เลยว่า
อืม
ทั้งมือทั้งขาก็สี่ก็ชื่อพระหนึ่งตายก็ ก็ว่า14เนาะ
ว่าไปตาม <laughs> ตามภาษา
<laughs> ว่าไปตามอย่างนั้น
ตามภาษาคนตีเลข
แล้ว ก็ มาตรงกับเลขเสาเราไง
เลขเสา
เลขเสาเราถ้าตีเป็นเขมรไม้กับมุย
อืม
ยกสี่ต้นวันนี้ก็สี่
อืม อืม
ยกก็6
ครับ
614
มีหลายคนบอกเดี๋ยวจะถวายโซลาร์เซลล์
<laughs> สาธุ
ขอให้ได้
ให้ได้ให้รวยบางคนก็บอกว่าจะ เครื่องปั่นไฟ
อืม
ก็ถามมาราคาเท่าไหร่ก็
อืม
เราก็แล้วแต่บุญวาสนา ของเราและก็เขาด้วยว่ามีบุญร่วมกันไหมบางที
ก็รอให้มีบุญ ทั้งเรามีบุญร่วมกันไหมบางทีตอนนี้มันเหมือนว่าดังมากเกินไปเรากลัวเราก็กลัวเนาะปู่
โอ้ไม่ เราก็กลัวเพราะว่าเราก็อยู่เงียบๆสงบสงบมาแล้วก็กลัวก็
เป็นเพราะแอดหรือเปล่าเป็นเพราะแอดประวัติมาทำหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> รบกวนปู่ไหมเนี่ยตัวแอดมาเนี่ย
ก็เนาะก็ช่วยกัน save ด้วยเนาะก็อย่าไปอะไรมากมาย
ครับ กับเรื่อง
กับเรื่องหวยเรื่องเลขก็ซื้อพอสนุกสนานกันไปเนาะ
เลข พอเป็นกระแส
พอได้ลุ้น5 บาท 10 บาท
อย่าไปทุ่มเป็นล้านเป็นแสน
อย่าทุ่มเป็นล้าน
<laughs> ทุ่มสัก20 ล้านก็พอ
<laughs>
<laughs> นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับบรรยากาศวันดี
วันนี้วันดีฤกษ์ดียามดี
ดีทุกอย่างอ่ะดีตั้งแต่เช้าอ่ะเล่าตั้งแต่เช้ามีอะไรบ้างดีหนึ่ง
วันนี้ฤกษ์ดียามดี ดีทั้งหมดแหละวันนี้
ดีตั้งแต่
ดีทั้งหมดดีตั้งแต่เรายกเสา
ยกเสานะครับดีตั้งแต่ยกเสาเรายกเสาขึ้นมา
สำเร็จเรียบร้อย ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยยกปึ้ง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 
อืม อืม
ขึ้นได้หมด
อืม แล้วก็
แล้วก็เขาเอาไหโบราณ
ให้โบราณมาให้
มาให้ด้วย
อืม
แสดงว่าวันนี้เป็นวันดี
อืมแล้ว
เนาะ
แอดก็เอาเงินมา <laughs> เอาปัจจัยมา
แอดก็ เอา เงินมาให้ด้วยได้สร้างต่อ
เขาร่วมบุญต่ออีก
รวมบุญต่ออะไรลูกศิษย์ลูกหาต่างประเทศในประเทศก็พากันช่วยมาเยอะอยู่ช่วยมาเยอะอยู่
นะ กริ่งกลางกริ่งกลางรวยๆนะครับ
ให้ถูกหวยรวยเบอร์ถูกหวยรวยเบอร์กัน
ก็ เดี๋ยวไฟมาก็ได้มุงหลังคาแล้ว
ได้มุงหลังคาแล้วตอนนี้รอเครื่องปั่นไฟ
นะครับได้มุงหลังคาแล้ว ตอนนี้รอเครื่องปั่นไฟรอเครื่องเพราะเครื่องปั่นไฟ ไปซ่อมอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มี
ไปซ่อมอยู่ พัง
เรามีแต่ว่าเราทำจนพัง
ทำจนพังใช้งานเยอะ
แล้วก็เอาไปซ่อมอยู่รอซ่อมเสร็จแล้วเราก็จะมาทำงานต่อนะครับ
นั่นแหละ
เพราะทำงานมากเกินไปหามรุ่มหามค่ำกลางคืนก็เปิด
24 ชั่วโมง
กลางวันก็ทำงาน
เดี๋ยว24 ชั่วโมงอะน็อกเลย
มันก็เลย
ทั้งสองเครื่องเลย
เครื่องก็เลยส่ายหัว
ส่ายหัวเลยไม่ไหวละยังไม่ได้มุงหลังคากะว่าจะมุงหลังคาเสร็จก่อน
นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย